กรุณาลุกขึ้น กรุณาลุกขึ้นนั่งไงเริ่มลุกก่อนเลยนั่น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  อ่ะใครลุกใครลุกขอให้สวยใครลุกขอให้โอ้โอย ใครลุกขอ นั่นไง ป้าลืมไปแล้วว่าไขข้อไม่ดี นะ แอมอยากร้องครับเพลงนี้
เพลงอะไรพี่
เขาจะเต้นกันแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
ถ้าเราไม่เป็นเต้นเฉยๆได้ป่ะ
ได้
อยากเต้น
เออได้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 
อยู่ตรงนี้นะ
และนี่คือดาวเต้นของเรานะครับ แอมมี่ผีเต้าหู้ของเราดาวเต้นของเรา ต้องขอโทษแทนคลับแอมด้วยถ้าผมไม่รักน้องผมไม่แซวน้องขนาดนี้ โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรตามสบายนะตามสบาย
หุยรักกันมากอ่ะ
จะเป็นดาวดวงใดที่พลาดยังจำเนื้อไม่ได้อยู่เลยจะเป็นรุ้งเส้นใดเออย้ำคิดย้ำทำมาก
อืมอืม
เพราะทุกคนลุกขึ้นแล้ว เพลงนี้ เรามาแดนด้วยกัน
เรามาแดนด้วยกัน
พร้อมนะ
พร้อมนะ
พร้อมไหม เย้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขยับได้แค่นี้เหรอเฮ้ย ฉันคิดถึงเธอเท่าไรใหญ่ขนาดประมาณพระจันทร์นะ เฮ้ย ฉันนั้นรักเธอเท่าไรใหญ่กว่าตึกที่มันสูงชัน ชอบเธอชอบเธอก็เลยบอกก็เลยบอกเรื่องจริงที่ไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอลสนามบอลที่ว่าใหญ่ที่ว่าใหญ่แต่ใจเราให้เธออยู่ตรงนี้ป้าดูให้ดีสิ เฮ้ยเฮ้ย ท่าอะไรพี่ ฉันนั้นรักเธอเท่าไรใหญ่กว่าตึกที่มันสูงชันนะ ฉันนั้นรักเธอเท่าไรเปรียบขนาดประมาณพระจันทร์นะ เย้ ก็ชอบเธอ ก็เลยบอก เรื่องจริงที่ไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอล ที่ว่าใหญ่ใครมีท่า แต่เราให้เธออยู่ตรงนี้ดูให้ดีสิเยอะนะ ป้า ท่าอะไรพี่ ยังไม่ถึง ห่วงใยกับเธอกับเธอไม่เคยรักใครเท่าเธอก็คิดคิดถึงเธอเท่านั้นนะคิดถึงเธอถึงให้เธอให้เธอหมดใจให้เธอไม่เคยใคร แค่เธอมีใจให้กับฉัน บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit นิดก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยอย่างนี้มันค่อยดีหน่อยทำไมต้องมีมาเยอะ บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit นิดก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยอย่างนี้มันค่อยดีหน่อย ทำไมต้องมีมาเยอะ รักคำเดียวก็พอเลย ตั้งเยอะ ตั้งเยอะตั้งเยอะ เธอเธอไม่เคยรักใครเธอ ก็คิดคิดถึงเธอเท่านั้น ก็คิดถึงเธอทุกวันเธอเธอหมดใจให้เธอไม่เคยให้ใครพบกันแค่เธอ ดังดังบอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit นิดก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยอย่างนี้มันค่อยดีหน่อย ทำไมต้องมีมาอีกรอบ บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit นิดก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยอย่างนี้มันค่อยดีหน่อย ทำไมต้องมีมาเยอะ รักคำเดียวก็พอเลย เอาอีกเหรอ ไม่เหนื่อยนะ เอาอีกเหรอ
เพลงอย่างเงี้ย
ไม่เหนื่อยสายตัวเท่าขานะกลับกลับ กลับไปฟังมะจังไป
รู้สึกจะชอบเพลงประมาณนี้นะ
ถ้าชอบชอบเพลงประมาณนี้
ขออีกเพลงหนึ่งดีไหม
ไม่เอา